ปัจจัยมีโนเรียมเพียงถามการที่เหยียดแรงอาหิเย็นข้อที่ห้าหิมสามหัวข้อเหยียดวันลาวาเหยียดขาหมวดที่หกข้ออุปนันทะกับอายามุข้อที่ห้าหิมสามเคยทำไว้กันพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของอากาธามีที่อาคณหบดีเหตุพระนางอ่อนสาวัตถีหากนั้นท่านพระอุปนันทะกับอายามุเป็นผู้เชี่ยวชาญการเรียนคำมีอาคายังเอียทีมูลมูหนึ่งออกไปหาท่านอุปนันทะกับอายามุหันแล้วอภิวาทที่ทำพระอุปนันทะกับอายามุแล้วยังยังอีกคนบางครั้งหนึ่งทำพระอุปนันทะกับอายามุได้ชี้แจงด้วยคำมีอาชาให้เหียหีหุ่นกาวาทานอาทานล่าเริงแล้วเหียหีหุ่นนั้นหันทำพระอุปนันทะกับอายามุชี้แจงด้วยคำมีอาชาให้คำวาทานอาทานล่าเริงแล้วได้บาวาลาทำพระอุปนันทะกับอายามุได้ทางไหนกันแลอย่างนี้ว่าท่านเจ้าข้าขอพระคุณเจ้าเมืองบอกยิงที่ออกมาหงเออจีวรยิงชาวาเมียงานชานาเมียขับบริหารอันเมียบัตใหญ่ของที่อยู่ให้เรื่องข้าพระเจ้ากาบัตใหญ่อยากถวายแด่พระคุณเจ้าได้ทำพระอุปนันทะกับพระยามุได้เอาคำนี้มาเขียนเขียนหมดกันว่าถ้าทำมาสงอยากถวายอากาวาก็ยงถวายผ้าสาโลหุ่นหนึ่งจากผ้าเหล่านี้เหียเหียหมุนได้เอาหอผัดว่าท่านเจ้าข้าเอาผมเป็นอุณหภูมิอย่าเงินไปอย่าเงินไปมีผ้าหมุนเดียวลุงอะไรอยู่ปวดรออยู่ทั่วเวลายิ่งเอาผมกลับไปบ้านเอาผมไปถึงบ้านแล้วอยากอยากส่งผ้าสาโลหมื่นหนึ่งจากผ้าเหล่านี้หรือผ้าที่มีวันนี้มาถวายเป็นคำที่สองทำพระอุปนันทะกับพยามุว่าได้เอาคำนี้มาเฮียเฮียหมดกันว่าถ้าท่านประสงค์อยากถวายแก่อากาวาก็ยงถวายผ้าสาโลคนหนึ่งจากผ้าเหล่านี้เฮียเฮียหมดได้เอาหอผัดว่าท่านเจ้าข้าเอาผมเป็นอุณหภูมิอยากเงินไปมีผ้าอุ่นเดียวก็ลุงอะไรอยู่ปวดรอชั่วเวลาปวดรอชั่วอยู่เวลาปวดรออยู่ชั่วเวลายิ่งเอาผมกลับไปบ้านเอาผมไปถึงบ้านแล้วอยากอยากส่งผ้าสาโลหุ่นหนึ่งจากผ้าเหล่านี้หรือผ้าที่มีวันนี้มาถวายเป็นคำที่สามแลทำพระอุปนันทะกับพยามุว่าได้เอาคำนี้มาเกียรติหมดกันว่าถ้าทำประสงค์อยากถวายแก่อากาวาก็ยงถวายผ้าสาโลหุ่นหนึ่งจากผ้าเหล่านี้เกียรติหมดได้เอาหอผัดว่าท่านเจ้าข้าเอาผมเป็นอุณหภูมิอยากเงินไปมีผ้าผืนเดียวลุงอะไรอยู่ปวดรออยู่ชั่วเวลายิ่งเอาผมกลับไปบ้านเอาผมไปถึงบ้านแล้วอยากอยากส่งผ้าสาโลหุ่นหนึ่งจากผ้าเหล่านี้หรือผ้าที่มีวันนี้มาถวายทำพระอุปนันทะกับพยามุอาเพราะว่าท่านไม่ประสงค์อยากถวายว่าอยากวาวาทำไมทำวาวาแล้วไม่ถวายอย่ามีประโยชน์อะไรหากเกียรติหมดนั้นทุกท่านพระอุปนันทะกับพยามุแค่ได้ยังได้ถวายผ้าสาโลคนหนึ่งแล้วกลับไป ชาวบ้านพวกเอียหีหมดกันแล้วถามว่าไงทำว่าไงยังมีผ้าเหมือนเดียวเงินอำมาอยู่เพียงเพียงหมดงานเราเรื่องนั้นอย่าชาวบ้านเหล่านั้นชาวบ้านยังพากันเพียงโทษอีเอียนโหทางาว่าพาชาวาระเอียขายพาทางอายามูเหล่านี้มากมากไม่ขันโยอยากบานีมาให้โหต้องการที่เขาขอพานด้วยทำกับหน่อยออกไม่ง่ายเมื่อเอียเฮียมูมาทำงานขอพานด้วยทำอย่างไรยังไงคือเอาพาชาหยกไว้เล่ามีถูทั้งหลายได้ยินชาวบ้านเหล่านั้นเพียงโทษอีเอียนโอทายาโยวันงามีหนูที่เป็นผู้มักน้อยกันโยมีความละอายมีความรังเกียจผู้ให้กอหิหาทางออกพังอันเพียงโทษอีเอียนโอทายาว่าอย่างไรทำผ้าหุมากันคากางพายามูยังไงหออีวอนออเหียหีหมดเล่าแล้วอาโพเรียงนั้นแย่พระผู้มีพระภาคยาวหัวหอวันชงชงตรงสอบถามลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์แต่พอเหตุเป็นข้อมูลกันแต่พอเหตุแรกเกิดกันแล้วลองสอบถามท่านพระอุปนันทาว่าลูกอ่อนอุปนันทาอาว่าเธอว่าอีวันอ่อนเหียหีมูยิงหรือท่านพระอุปนันทาตนรับว่ายิงพระพุทธเจ้าข้าพระผู้มีพระภาคกล่าวว่าลูกอ่อนอุปนันทาขอเป็นญาติของเธอหรือมีชัยญาติพระอุปนันทากล่าวตอบว่ามีชัยญาติพระพุทธเจ้าข้าหัวห่อยกอีเอียนพระผู้มีพระภาคเจ้ายกอีเอียนว่าลูกอ่อนโมฆะบุรุษการการทำของเธอนั้นไม่หม้อไม่สมไม่ควรไม่ใช่ยีนความธรรมดาแต่ไม่ได้ไม่ควรทำคนที่มีญาติย่อมไม่ลงอายทำอันสมควรหรือไม่สมควรของที่มีอยู่หรือไม่มีของคนที่ไม่ใช่ญาติเมื่อเปลี่ยนเช่นนั้นเมื่อยังขอยีวรก่อนเอียหีหมู่ผู้มีใช่ญาติได้การกระทำของเธอนั้นไม่เปลี่ยนไปเมื่อความเลื่อมใสของชุมชนยิ่งยังไม่เลื่อมใสหรือว่าความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนยิ่งเลื่อมใสแล้วโดยที่แท้การกระทำของเธอนั้นไม่เปลี่ยนไปเมื่อความเลื่อมใสของชุมชนยิ่งยังไม่เลื่อมใสและเพื่อความเปลี่ยนอย่างอื่นของชนบางพวกยิ่งเลื่อมใสแล้วหัวข้อลงมาอย่างอีหาโมพระผู้มีพระภาคเจ้าลงอีเอียนพระอุปนันทาโดยอาเหตุมาริยายนักนี้แล้วการโทษแห่งความเป็นคนเลี้ยงยากความเป็นคนบำรุงยากความเป็นคนมากมากความเป็นคนไม่แข็งโง่ความโอทีความเกียจคร้านการทนแห่งความเป็นคนเลี้ยงง่ายความเป็นคนบำรุงง่ายความมักน้อยความแข็งโง่ความหักเอาความงามยานอางานอีการเลี้ยงไขความไม่สะสมความปราโลภความเพียรโดยอาเหตุปริยายลงอาธรรมอามีอาคาอีสมวดอย่าเรียงนั้นอีว่าสมอย่าเรียงนั้นอย่าพี่ถูทั้งหลายแล้วรับสั่งมาพี่ถูทั้งหลายว่าโลกความพี่ถูทั้งหลายว่าเหตุนั้นแลเราอย่างวันอยากที่หาโม แก่ภิกษุทั้งหลายอาศัยอำนาจประโยชน์อีกบางอันคือว่าความรักวานีแห่งสงฆ์หนึ่งว่าความสำราญแห่งสงฆ์หนึ่งว่าความมงคลผู้เอ่ยยากหนึ่งว่าอยู่สำราญแห่งภิกษุผู้มียิ้มอย่างที่รักหนึ่งว่าว่องอาอาชาวาอัญญาวังเออในปัจจุบันหนึ่งว่าอำนาจอาชาวาอัญญาวังเออในอาคาโหหนึ่งว่าความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใสหนึ่งว่าความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้วหนึ่งว่าความอ้างมั่นแห่งพระสัทธรรมหนึ่งว่าถึงอาภาวินัยหนึ่งลูกอ่อนภิกษุทั้งหลายว่าแด่พวกเธอเมื่อยกอิหาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ว่าอย่างนี้หัวข้อพระบัญญัติข้อที่ยี่สิบห้ายืนหกอาเหี่ยวพิอยู่ใดขอหอพ่อยาวเรียนข้อนี้ขอแม่ยาวเรียนข้อนี้ผู้มีชัยยาเวียนยีชาหียาปายิงีข้อที่ขาบทนี้ย่อมเป็นอันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติแล้วแก่ภิกษุทั้งหลายด้วยพระอาญานี้เรื่องพระอุปนันทะกาขายาผู้โยหัวหอพระอนุบัญญัติเรียกภิกษุเดินทางถูกแย่งชิงจีวรข้อที่ห้ายิมีว่าเดินทางไปนั้นแลมีผู้หลายรูปเดินทางจากเมืองสาเยสู่พระนครสาวัตถีพวกโยมในระหว่างทางได้ออกแย่งชิงจีวรมีผู้เหล่านั้นมีผู้เหล่านั้นยังเอียดอยู่ว่าการขอจีวรก็เพราะเจ้าเรียนหรือแม่เจ้าเรียนผู้มีชัยยาพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงห้ามไว้แล้วจึงไม่กล้าขอพระงามเมืองอายเมื่อไปถึงพระนครสาวัตถีแล้วกราบไหว้มีอยู่ทั้งหลายมีอยู่ทั้งหลายพูดกันอย่างนี้ว่าท่านทั้งหลายพวกที่กราบไหว้มีอยู่ทั้งหลายเหล่านี้เป็นอาเป็นอาชีวกจริงๆมีอยู่ผู้เพียงอายเหล่านั้นก็ว่าพวกเราผมไม่ใช่อาชีวกขอรับพวกเราผมเรียนผิดอยู่มีอยู่ทั้งหลายได้เรียนคำพระอุบาลีว่าหากเรียนคำพระอุบาลีบวชก่อนชวนมีอยู่เหล่านี้มีอยู่ผู้เพียงอายเหล่านั้นลงคำพระอุบาลีสอบสวนได้เยี่ยงเรื่องนั้นแล้วทางคำพระอุบาลีสอบสวนมีอยู่เหล่านั้นแล้วได้เยี่ยงเรียนภิกษุทั้งหลายว่าท่านทั้งหลายพวกเมืองอายเหล่านี้เรียนภิกษุยงให้หอจีวรแก่ภิกษุเหล่านั้นเถิดวันดามีผู้ผู้มักน้อยกันโยมีความละอายมีความเหยียดมีความรังเกียจผู้ให้ออกเหหาทางออกทางอำเภอโทอีเอียนโอสายาว่าอย่างไรภิกษุทั้งหลายยังได้เมียงอายเงินมาเล่ากำมาลาภิกษุวันอยากบอกมีด้วยยาหรือไม่มาเงินมาเรียกงานผลอย่างนั้นแก่พระผู้มีพระภาคเจ้าวอฮอลงอนุญาตให้หอจีวรง่ายลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าลงอาธรรมอามีอาคาแต่พอเหตุเป็นแต่พอเหตุเป็นของหมู่นั้นแต่พอเหตุแรกเหมือนนั้นแล้วลำพังพระภิกษุทั้งหลายว่าลูกอ่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้ภิกษุผู้ถูกโยนยิงจีวรไป หรือมีอีวรหายว่าอีวรก็พอยาวเรียนหรือแม่ยาวเรียนผู้มีให้ยากได้เออเงินไปถึงวัดในอ่อนอาอีวรธรรมวิหารว่านีพระราชเนียงว่านีพระราชเผินว่านีพระอุทิงอนว่านีของสงในวันงานมีอยู่อยากคือเอาผ้าหองลงน้ำไปผมเลยคิดว่าได้อีวรนั้นมาแล้วอยากเพิ่มมาอย่างเงาอย่างนี้ว่าควรอาอีวรธรรมวิหารว่านีพระราชว่านีว่าพระราชเผินว่านีพระอุดรว่านีของสงไม่มีต้องอมอีกเงินยาเรื่องไม่ไหวเงินมาไม่เพิ่มเมืองไอเงินมามีอยู่ในเมืองไอเงินมาต้องอาบาโชโอโยกอมมีโชทั้งหลายอายุพวกเธอเมืองยกอีหาหัวนี้ขึ้นสายแยงอย่างนี้ว่าอย่างนี้พอหอพาพอหอพระอนุวัญญาตพอที่หีเสียผ้าหยุดหอวางไออายุพิษอยู่ไงพออีวันพอพอยาวเรียมว่ายีว่าเมียยาวเรียมว่ายีว่ามีแค่ยากก็อยากทำไหมเรียนยิ่งอยากที่ยับวันยีอีกลับมาเรียนทำงานอย่างนี้มีอยู่เป็นผู้มีอีวรโลหิตออกไว้มีอีวรเยี่ยผายว่ายีนี้กลับมาเรียนเรียงนั้นเรียงมีอยู่เดินทางโลเรียงที่อีวรโยกหออีหาหัวเมียพังหอที่หาเหียผ้าอาหนึ่งไงว่าว่าหูไงเออหูเฮียงไงมีงานงานอย่างไรมีชาติอย่างไรมีชื่ออย่างไรมีโหดอย่างไรมีวงอาอีอย่างไรมีคำเพื่องอยู่อย่างไรมีอารมณ์อย่างไรเรียงเฮระอ้อยอามเรียงงาวางอาอ้อยอามเรียงมาเฮวางอ้อยอามนี้ว่าหูมีพระพังยาวกัดว่าอาหนึ่งไงว่าว่าพิโยว่าว่าอีเฮว่าพิโยว่าอาว่าเป็นผู้หอเอว่าพิโยหออาว่าว่าเพื่อพิหาอย่างที่ยาวานเอว่าพิโยหออาว่าลงเมืองผ้าอีโยทำลายแล้วเอว่าพิโยน้อยกับวันยาเอว่าพิโยน้อยปะอิญญาเอว่าพิโยหออาว่าเรียนเอหิพิโหเอว่าพิโยหออาว่าเรียนผู้อุปสมบทแล้วด้วยไอทายะหงเอว่าพิโยหออาว่าเรียนผู้เจริญเอว่าพิโยหออาว่ามีการธรรมเอว่าพิโยหออาว่าเรียนพระเยหาเอว่าพิโยหออาว่าเรียนผู้ไอเพียงพอเพียงอันอุปสมบทให้ด้วยยังอียังอยู่ทางอำอันไม่งำเนอวันเยหางาวันงาพี่ถูเหล่านั้นมีอยู่ที่สงความเพียงอันอุปสมบทให้ด้วยยังอียังอยู่ทางอำอันไม่งำเนอวันเยหางามีชื่อว่ามีอยู่ที่ชงมาชงในอาคานี้มีชื่อว่าผู้มีชัยยาเออไม่ใช่ผลยังถึงอันหากมางานวันนี้หากมีงานวันนี้ตลอดเยียชั่วอายุของบุรพาชโนอีชื่อว่าพ่อยาวเรียนและแย่บุรุษผู้ครองพองเรียนอีชื่อว่าเรียนยาวเรียนและแย่ชาอีผู้ครองพองเรียนอีชื่อว่าอีวอนและแย่อีวอนหกอย่างนี้อย่างยิ่งใหญ่อย่างยิ่งหนึ่งเรื่องเข้าองค์กำหนดแห่งผ้าลองยิ่งอาบเป็นอย่างอำบทว่าลองอย่างทำไม คือยกเวียนทำไมนี่คือว่าเป็นผู้มีจีวรถูกทิ้งออกไปและเหยียดจีวรของภิกษุผู้ถูกทิ้งออกไปคือถูกพวกราชาว่าดีพวกหยวนว่าดีพวกนักเรียนว่าดีหรือพวกใดพวกหนึ่งทิ้งออกไปนี่คือว่ามีจีวรที่หายคือจีวรของภิกษุถูกไฟไหม้ว่าดีถูกน้ำพัดไปว่ามีถูกหนูหรืออวกกัดว่าดีเป่าว่าแค่แขวนว่าดีภิกษุขอก็อยากทำไว้เปลี่ยนทุกโอดเป็นประโยชน์ที่ขอเปลี่ยนที่สักทีเรื่องการจีวรมาต้องเสียสละแก่สงฆ์อาญาหรือบุคคลลูกอ่อนภิกษุทั้งหลายว่าแลมีอยู่คนเสียสละจีวรกันอย่างนี้หัวข้อวิธีเสียสละหัวข้อเสียสละแก่สงฆ์มีส่วนร่วมกันเมืองเข้าไปหาสงฆ์ห่มผ้าอุจจาระสงฆ์อย่าเพียงว่าอาเท้ามีอยู่ผู้แก่พรรษาว่ายังอายุเท้าว่าลงมือเอาอย่างนี้ว่าท่านเจ้าข้าจีวรผืนนี้ของข้าพเจ้าขอแล้วขอพ่อเจ้าเรียนผู้มีชัยญาติก็อยากทำไมเพียงของอยากอยากสละข้าพเจ้าสละจีวรเมื่อนี้แก่สงฆ์ท่านสละแล้วเมื่อแสดงอาบัติมีอยู่ผู้ฉลาดผู้สามารถเมื่อรับอาบัติเมื่อคืนจีวรที่เสียสละให้ด้วยอยากอีกอยากอยู่อย่างอำอยากอีกอย่างอำว่าวายาว่าอย่างนี้ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์ยกของข้าพเจ้าจีวรผืนนี้ของที่ผู้มีชื่อนี้เป็นของยำยาชาลาเธอกละแล้วแย่สงฆ์เอาหัวพร้อมพังออกโนถึงที่แล้วสงฆ์เมืองไทยจีวรเมืองนี้แย่ที่ถูกมีชื่อนี้หัวห่อแย่ชาลาแย่ฮางามีถูกร่วมนั้นเมืองเข้าไปหามีถูกหลายลูกห่มผ้าอุจจาระสงฆ์อย่าเพียงว่าอาเท้ามีอยู่ผู้แย่พันขาวว่ายังอายุเท้าว่าลงมือเอาอย่างนี้ว่าท่านเจ้าข้าจีวรผืนนี้ของข้าพเจ้าขอแล้วก็พอเจ้าเรียนผู้มีให้ยากก็อยากทำไมเป็นของอยากอยากชาลาข้าพเจ้าชาลาจีวรเมื่อนี้แก่ท่านทั้งหลายท่านชาลาแล้วเมืองแสดงอาบัติมีอยู่ผู้ชลาผู้สามารถเมืองรับอาบัติเมืองคืนจีวรที่เสียสละให้ด้วยอยากอีกอย่างอำว่ายาอยากอีกอย่างอำว่ายาว่าอย่างนี้ท่านเจ้าข้าท่านทั้งหลายขอยกของข้าพเจ้าจีวรผืนนี้ขอพิโยมีชื่อนี้เป็นของอยากอยากชาลาเออชาลาแล้วแก่ท่านทั้งหลายอ้าวหัวพังพร้อมอ้าวหัวพร้อมพังของท่านทั้งหลายเรื่องที่แล้วท่านทั้งหลายเมืองให้จีวรเมืองนี้แก่พี่สุมีชื่อนี้หัวหอแก่ชาลาแก่บุคคลมีส่วนร่วมกันเมืองเข้าไปหามีส่วนร่วมกันเมืองเข้าไปหามีส่วนร่วมหนึ่งห่มผ้าอุจจาระสงฆ์อย่าเพียงว่ายังอายุเท้าว่าลงมือเอาอย่างนี้ว่าท่านเจ้าข้าจีวรผืนนี้ของข้าพเจ้าขอขอแล้วขอพ่อเจ้าเรียนผู้มีชัยยากก็อยากทำไมเพียงของอยากอยากชาลาข้าพเจ้าชาลาจีวรเมืองนี้แก่ท่านท่านชาลาแล้วเมืองแสดงอาบัติมีส่วนผู้รับแก่ชาลานั้นเมืองรับอาบัติเมืองคืนจีวรที่เสียสละให้ด้วยคำว่าข้าพเจ้าให้จีวรนี้แก่ท่านอย่างนี้บวชมาอย่างนี้อีกอาทิตย์ทีอย่าว่าอีกอีวันที่ห้าที่หกวันยาเรียนผู้มีชัยญาติมีอยู่แล้วคำว่ามีชัยญาติขอจีวรก็อยากทำไมเรียนนี้สักที ต้องอาบัติบาอีอีหอยเรียนโอมีชายามีหูท้องไทยหอยอีวอนก็ยาสมัยเวียนมีสาฮีต้องอาบัติบาอีอีหอยเรียนผู้มีชายามีอยู่สองพันว่าเวียนญาหอยอีวอนก็ยาสมัยเวียนมีสาฮีต้องอาบัติบาอีอีหอหอทงโอหอยเรียนเวียนญามีอยู่สองพันว่ามีชายาหอยอีวอนต้องอาบัติทงโอหอยเรียนเวียนญามีอยู่สองไทยหอยอีวอนต้องอาบัติทงโอหอหอแม่ต้องอาบัติหอยเรียนเวียนญามีอยู่สองพันว่าเวียนญาหอยอีวอนแม่ต้องอาบัติหออากาศอีวาลาหอที่ห้าที่เจ็ดมีอยู่หอใหญ่สมัยหนึ่งมีอยู่หอหอยาหนึ่งมีอยู่หอรอคนบาวาลากามีอยู่หอเพื่อวายโยหอมีอยู่อื่นหนึ่งมีอยู่ใหญ่มาเวียนข้าของยนหนึ่งมีอยู่มีอวนยานีหนึ่งมีอยู่อาหิอามินอาหนึ่งแม่ต้องอาบัติแลอีวาลาวาอีหาหัวที่หกโยอีวาลาวาที่หนึ่งอีหาหัวที่หกอัลลากาอัญญากังอาวิญญาณอีอาหิหาโมอัญญากังอาวิญญาณอีหิหาโมเยกะยามะเยเวียนยนเยกะยามะเยกะเวียนยนอาภายายังอางอไว้ไกอัญญาไกอัญญากายากังอาวิญญาณอีอาหิหาโมนันมีวินิจฉัยกังอไว้นี้หอหอแยอาคาวะหมวัญญายังพระอุปาการคาข้าพยามุก็เหมือนว่าอุปาการโทกังอายามุโยไกเยวายามีโหหัวอยากกังอายายาอุ่นว่าว่าเบียนมือลู่ผาอุปาการคาข้าพยามุเรียนมีหูเรียวธรรมมีชาโนเลบทว่าปากโถได้เยียนเวียนผู้ชาลากาว่าหยับแหลมถึงความเมียเหียงคือบอกว่าเมียความเป็นผู้มีลูกหอไว้หรอบทว่าอิงบทว่าอิงชามิงมียามีความว่าเมืองเมืองอะไรอยู่รวมเป็นผู้มีความเรามองเมืองเป็นผู้เรื่องเป็นหลุดเรื่องเป็นหลุดอยากจะโถการฐานหลุดยาวาเงินหลุดยาวาจะนุ่งด้วยอำนาจที่นี่และโอดว่าบทว่าอาคารวาหังมีความว่าทางยาวอาคือทางในไม่ใช่ทางนนไม่ใช่ทางถนนในเมืองคำว่าเอียมิโหอาหิงหิงโนมีความว่าได้มนเออได้เยี่ยงหิงอาวาได้อีวอนของพี่สุเราจำไว้บทว่าอานุยุนชาฮีความว่าคำอวดสอบถามเมื่อต้องการเจ้าขอเป็นพี่โนบทว่าอานุยุนหิยาวากาความว่าพี่สุเรานั้นโหทำพระอุบาลีสอบสวนถึงอามาปชาอุปสมบทอาลาธิฐามาและอีวอนเรียนอนอยู่ขอว่าเอกอาวาทังอาโทเอหงมีความว่าหุ่นแทงขาว่าเวียนพิงอยู่แล้วแยกอาหุ่นเรียงที่มีสุเหล่านั้นกล่าวเวียนยาเวียนนว่าเป็นผู้เดินทางไกลจากเมืองสายีสู่พระนครสาวัตถีหัวข้อเมื่อถูกโยนหินของอีวรไปอาบเมืองอายเดินทางแต่ถามว่าอายะยังอังอาหะวะอิงวาเวียนนนวุ่นเหืองสาเมืองข้าอานุอุพิงอาคากำนนแย่หาพิงอาบายห้างนาว่าวกวินแล้วด้วยยาด้วยด้วยไม้ไม้เวียนนนด้วยยายะด้วยยายะอย่างเอาต่อไปอย่างนั้นถ้าพวกพี่สุนุ่งเห็นพวกโยนเดินขึ้นอาวาสได้อีวรนี้ไว้พวกโยนยิงเอาเพียงผ้านุ่งและผ้าห่มของพระเถระทั้งหลายเอานั้นไป พระเถระทั้งหลายยังไม่ควรให้หอจีวรหญิงเหี่ยวอ่อนยังไม่ควรจะหักกิ่งไม้และหยิบใบไม้ถ้าพวกภิกษุหนุ่มยิ่งห่อของพวกถ้าพวกภิกษุถ้าพวกภิกษุหนุ่มยิ่งห่อของทั้งหมดนี้ไปพวกเงินยิงเอาผ้านุ่งและผ้าห่มของพระเถระและห่อหิงของกันไปพวกภิกษุหนุ่มว่าแล้วยังไม่ควรให้ผ้านุ่งและผ้าห่มของตนแก่พระเถระทั้งหลายอ่อนเพราะว่าเพราะว่าพวกภิกษุผู้มีใจผู้มีใจถูกโยนทิ้งออกไปย่อมไม่ได้เพื่อจะหักกิ่งไม้และใบไม้เมื่อประโยชน์แก่ตนแก่ย่อมได้เพื่อจะหักกิ่งไม้และใบไม้เมื่อประโยชน์แก่โลเมื่อประโยชน์แก่พวกภิกษุผู้ถูกโยนยิงเอาจีวรไปและพวกภิกษุถูกโยนเอาจีวรไปย่อมได้วงเล็บเมื่อหักกิ่งไม้และใบไม้เมื่อประโยชน์แก่ทั้งตนเองทั้งแก่คนอื่นเพราะฉะนั้นพระเถระทั้งหลายเมื่อหักกิ่งไม้และใบไม้เอาอเปลี่ยนต้นหักแล้วเมื่อให้แก่พวกภิกษุหนุ่มหรือพวกภิกษุหนุ่มหากเพื่อประโยชน์แก่พระเถระทั้งหลายหักแล้วให้แก่พระเถระเราอย่างที่มือหรือไม่ให้ก็ยุ่งเยเองแล้วให้ผ้านุ่งและผ้าห่มของตนแก่พระเถระทั้งหลายไม่เปลี่ยนว่ายินดีเพราะผ้าอุ่นอาหารเลยไม่เปลี่ยนทุ่งโอพอสองผ้าทองชัยพอพอเนรหีกันอาใหญ่ระหว่างทางมีรามพอพอช่างยอมเรื่องเรื่องพอเพียงชาวบ้านเราเอิญผู้เฮียนงานเข้าเพิ่งให้หออีวอนและพอชาวบ้านที่ถูกหอเหล่านั้นหรือชาวบ้านพวกอื่นเห็นว่าภิกษุยังภิกษุนุ่งอีกไม้และไม้มาแล้วเมื่อความมูลค่าห้าหาไว้ผ้าเท่าไรอย่ามีสูเหล่านั้นผ้าเหล่านั้นอย่ามีชายหรือไม่มีชายวอดอามมีหิงอ่างอ่างยังหีเขียวเบียนนวลวอดอามเบียนอามียาว่างเบียนอ่างอามียาว่างทั้งหมดมีสูเหล่านั้นว่ายุ่งและหอนหมได้ทั้งนั้นว่าพวกเธอยังอยู่ในฐานผู้ลูกตัวยิงอีวอนยิงอยู่เรียกแง่คำนี้วาดิวันทั้งออกเอาคำนี้ไว้ว่าผ้าที่ไม่แรงอับว่าทางไม่ได้ยอมเรื่องน้ำยอมยิงอยู่หงยงหงไปแง่อามาหาราแย่เหือไม่ต้องอาว่าว่าทำนั้นอาพักอยู่หนยาวลงทะแยงแล้วปัญหาข้อนี้ถ้าผู้ฉลาดทั้งหลายยิ่งอ่านแล้วยิ่งโยปัญหาข้อนี้ทางอาไว้ยังยิ่งโยผู้ตัวเห็นอีวรว่าทาว่ายิ่งอยู่ทั้งหลายกับว่าหมเอาพวกเยรหีและพวกเนี่ยและพวกเยรหีกันหาว่าอีวรหาวงหาว่าอีวรหาวงยังไหวงองและพวกเราไหวงองแม่ผ้าเหล่านั้นวันที่พินุยังยงหงได้ไม่รับเอาละหีคือเมียยงหงแล้วก็ไม่พึงคือละหีของเขาวันนี้วันนี้เมืองข้าการนิทานแต่คำว่ามีทุนเงินไว้ถึงวัดไงงอนอาอีวรคำละวิหารหรือห้องทองในวัดนั้นมีอยู่เด็กบอกว่าอีเทว่าอีวรคำละวิหารคืออีวรอีพวกชาวบ้านให้ข้างวัดแล้วอย่าอีวรไว้ไม่ว่าวัดใหญ่ที่เป็นของเงินยัวของพวกเราเท่านั้นยังยงถึงอาใช้ใช้แล้วอ้างไว้ในวัดอีกหน่วยให้ข้างอีวรนี้เรียกว่าอีวรกำลังวิหารเรื่องโอราหมดเอียงอันเรียกว่าเรื่องได้ข้างบนเรื่องโอรา ที่ทำเรื่องเห็นผ้าเมื่อต้องการจะรักษาพื้นที่ทำบริกรรมอันเรียกว่าผ้าสามผืนมีอยู่ทั้งหลายละเอียดอ่อนบนเครื่องราชนั้นแล้วเงินยงอมผู้มองเอียงหรือผู้มองยังหรือว่าเวียงหูถ้าเวียงหูเอายัดไว้เอ็มเวียนอย่าลืมออกแล้วคือเอาออกหวนวันงานอีวอนกับดาวิหารเวียนยนเหล่านี้ยังเอาไว้อย่างนี้อีวอนที่มีอยู่ในวัดนั้นว่าเพียงอยู่ที่ถูกโยนทิ้งเอาไว้แม้ไม่ขออนุญาตอยากเชิญเอานุ่งห่มก็ได้ว่าเลี้ยงอานุ่งหรืออาห่มนั้นย่อมเรียกด้วยความประสงค์ว่าเราได้วงเรียผ้านุ่งหรือผ้าห่มแล้วอยากอ้างลงไว้คืออยากเหยียบไว้อย่างเดิมย่อมไม่ได้เรื่องอาหารมูลค่าวงเล็บว่าเธอเอาเรียกเอามาที่ของนนอ่อนแอหันง่ายผ้านุ่งหรือผ้าห่มอยากยาหรืออยากอุปทาหรือแหมอยากที่แห่งใดแห่งหนึ่งเงินแล้วเมืองอาธรรมแห่งอาเมนเมืองอาธรรมแห่งอาเมนบางอีกอาเงิมอีเยามีถูกไว้อย่างอย่างเห็นแล้วฝึกเหยียบไว้แก่อาวาของสงฆ์อย่างหนึ่งเมื่อวายโยอย่างอาใช้ถอยเรื่องอาใช้ถอยเป็นของสงฆ์ถ้าอีวรสำหรับวิหารนั้นจำนุนเมื่อหายไปเรื่องอาใช้ถอยของภิกษุนั้นไม่เบียดเบียนชายแต่ถ้าว่ามีถูกไม่ได้ผ้าอะไรอะไรบรรดาผ้าเหล่านี้มีผ้าของพระหัตถ์เบียงยนมีเบียงหูเบียงฮีทูมีบางอันเรื่องเอาแล้วเออเพิ่งเอายาเรื่องไม่ไหวบอกวินแล้วบางเธออย่างนี้แน่อีวอฮีอีวอนเบียงฮีอาญานและอุปชาผู้ถูกโยนหินผู้ถูกโยนยิงอีวอนไปของอาชนเราอื่นว่าอยากอีวอนว่าเธออาพูโถแล้วเธอเอาไปหรือเธอเอาไปไม่มีสาขาย่อมควรเพื่ออย่างอาว่าถึงอาชงหอเฮาแต่คำว่าเยหิอีวาอาหิงังวงเล็บโหไข่ไข่ยิงเอาไว้ว่านีมีอาเหียงเวียนอีวอนอีพวกนี้อีพวกนี้มีวงเวียนเวียนยาและไม่ไว้เวียนเวียนเองแล้วกาไว้เอียมีงูมีอายันและอุปชายาเวียนนผู้ถูกโยนหิงอีวอนย่องหวนว่าอย่างอาว่าเรื่องอาชงหอเฮาแต่คำว่าปริโภคาหิงังว่าวงเล็บย้ายแฝงออกไปว่านีหนีเยี่ยงยูมีเนื้อความอย่างมีเนื้อความที่ความเอาอย่างนั้นมีถูกเหล่านั้นอยากเป็นผู้อ้างอยู่ในฐานเป็นผู้ถูกเห็นอีวรและในฐานเป็นผู้มีอีวรอายแท้ว่าจากนั้นอากาวาสแต่พ่อวิญญาณและแต่พ่อบริโภคอังอามิยาอีวรอยากเป็นของสมควรแก่ภิกษุเหล่านั้นและในคำว่าอยากยิงอากังว่าวานิอากังหนีวันนี้เพิ่งเห็นความอย่างนี้ว่าไม่เป็นอาบัติแก่ภิกษุผู้ออกวางหอหรือผู้อ่อนวอนหออาญาและหนบาวรากาว่าพวกท่านยงเอาไว้ของตนแก่ภิกษุเหล่านี้แท้จริงไม่มีอาบัติหรืออากาวาสแก่ภิกษุทั้งหลายที่พวกวาวรากาที่พวกญาติวาวรากาแล้วแม้แต่คำว่าอากาโยทางเงานี้วันนี้พวกมึงเห็นความอย่างนี้ว่าไม่เป็นอาบัติแก่ภิกษุผู้ออกวางหอหรือผู้สั่งให้ย้ายหรือสั่งให้แลกเปลี่ยนเรื่องอวิยาพันธ์ของตนเรื่องอวิยาโวหารเท่านั้นอาจยังในคำว่าวาวานิอายังมีมีวินิจฉัยอย่างนี้ในวัดใหญ่ทั้งหลายที่เขาวาวรากาไว้ ด้วยอำนาจแห่งสงฆ์ควรขอแก่พวกวาวาเท่านั้นเป็นอันปวารณาแก่พวกบุคคลควรขอแก่เฉพาะสิ่งของที่เขาปวารณาเหมือนกันแก่หญิงคนใดปวารณาด้วยอยากอยู่ไว้ใจมาเมื่อไว้เองทีเดียวแล้วถวายสิ่งของที่ต้องการโดยอำนาจอย่างนั้นคือย่อมถวายจีวรตามสมควรแก่การย่อมถวายอาหารมีข้าวต้มและข้าวสวยเป็นต้นทุกทุกวันอีกที่จะต้องออกมาขอเอาคนเช่นนั้นไม่มีเมื่อบุคคลใดปวารณาแล้วย่อมไม่ให้เพราะเป็นผู้เขาหรือเพราะน้องเรื่องแบบนี้บุคคลนั้นอาจมีบุคคลขอบุคคลกล่าวว่าผมปวารณาเรียนของผมมีส่วนพึงไปสู่เรียนของบุคคลนั้นแล้วพึงนั่งพึงนอนตามสบายไม่พึงรับเอาอะไรอะไรเมื่อบุคคลใดกล่าวว่าผมขอปวารณาสิ่งของที่มีอยู่ในเรือนของผมอย่างนี้พึงขอสิ่งของที่เป็นอริยะซึ่งมีอยู่ในเรือนของบุคคลนั้นในอุรุณาทีกล่าวว่าอย่ามีสุขอย่านั่งหรืออย่านอนในเรือนไม่ได้ในคำว่าอายาคายานี้มีอาคาอย่างหนึ่งอย่างนี้ว่าไม่เป็นอาบัติอย่ามีอยู่ผู้หออย่าญาติและคนปวารณาของตนเมื่อประโยชน์แก่ตนเองอย่างเดียวหาไม่ได้โดยที่แท้ขอเพื่อประโยชน์แก่ภิกษุอื่นก็ไม่เป็นอาบัติด้วยอาคาอย่างที่สองแต่บทว่าอายาคานี้อย่างต่อไปนี้ว่าไม่เป็นอาบัติแก่ภิกษุผู้ออกมาหอกับญาติและคนปวารณาของภิกษุอื่นเพื่อประโยชน์แก่ภิกษุนั้นกันเองคือพระพุทธลาหีซึ่งในโวหารว่าผู้อื่นความที่เหนือมีอาคาอื่นทั้งนั้นบรรดาบัญญิงนางอามีข้ามุฐานเวียนนยิงหาหมวดเวียนี้ว่ามีข้ามุฐานโหเวียนอิริยาโยสัญญาวิโมอายิงอังอาบัญญัติอิวาชาอายังอัมวันยิงอัมมีอิงสามมีเวทนาสามอย่างนี้แลปัญญาอายังอาปัญญาอายังอาอิงอาเวียนยัตยิงหาหมวดที่